สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมเซลโยนะครับ มีรถสวยราคาถูกมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ กับ Ford Ranger นะครับ นะ4ประตูนะครับ 3.2 นะครับ Wildtrak นะครับเป็น 4WD ด้วยนะครับเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะครับผมนะ คันนี้สวยมากๆครับ ปี 2017 นะ ราคา 678,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เลขไมล์76,000 กิโลเมตรนะฮะนะครับแล้วก็สวยเดิมด้วยนะครับ สีขาวนะฮะสีขาวสวยเลยทีเดียวนะครับนี่ เดิมๆเลยนะฮะมีชุดแต่งนะครับ มีกันแมลงเรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งด้านหน้าสวยงามเลยนะครับ ผมมีไฟแต่งมาด้วยนะ ฮะมาด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกนะฮะมีครบเลยทีเดียวนะครับ สวยนะฮะสีเดิมสวยนะครับ 3.26 speed ออโต้นะครับผมนะ ยางนะครับ ยังเหลืออีกเยอะนะฮะแม็กสวยครับ เป็นตัว Wildtrak ด้วยนะ 4 Wheel นะครับ สวยมากๆนะครับ rack หลังคาทุกอย่างพร้อมนะฮะเรียกว่าออปชั่นจัดเต็มนะครับออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวนี่ออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ บันไดข้างต่างๆนะครับ นี่เป็น 4 wheel แท้นะครับ <laughs> 4 wheel แท้นะครับ ไม่ได้มาติดสติกเกอร์นะครับนะฮะ นี่ ตกแต่งเรียบร้อยนะครับ ผมไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยรถสวยมือเดียวนะครับ รถสวยมือเดียวเลย 76,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สวยมากๆนะชุดแต่งนะชุดแตกนะฮะชุดแต่งนะฮะครบเลยนะครับ ชุดแต่งครบอะไรครบครับ ไม่ต้องไปทำอะไรยังไงเพิ่มกันแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับ ซื้อไปใช้งานกันเพียวๆเรียวๆกันเลยนะฮะ เดิมทุกจุดครับ รับประกันได้เลยนะฮะเดิมทุกจุดนะครับนะ จะมีตำหนินิดเดียวนะคันนี้ตำหนิซ้ายหน้านิดเดียวนะครับผมนะก็ ไม่ร้ายแรงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ <laughs> ภายในสวยนะครับคันนี้ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังอย่างดีเลยนะครับ ตกแต่งมาด้วยสีดำคาดด้วยสีส้มนะครับ ดำคาดส้มสวยเลย เบาะสมบูรณ์มากๆนะ เบาะสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในคือคันนี้ล้างขายอะครับ ล้างขายเลยนะฮะสวยมากๆนะครับกับฟอร์ดคันนี้ นี่พามาดูกันแบบคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกข้างในกันนะครับ สวยมากๆนะ สวยจริงๆนะครับ มี power outlet มีต่างๆตรงนี้ครบเลยนะครับ ยางรองพื้นอย่างดีเลย นะครับ ยางรองพื้นอย่างดีเลยนะครับ กระจกต่างๆนะฮะ พรีเมียมเลยนะครับพรีเมียมเลยนะครับคันนี้ นะครับ สวยเดิมครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ 100%นะครับคันนี้ โอ้ผมรับประกันได้เลยนะ ซื้อคันนี้ไปสบายใจนะครับ แต่งครบสวยจบเลยนะครับผมเนี่ย นะครับ แต่งเบาะมาทุกอย่างสวยนะ Wildtrak นะฮะ สวยมากๆนะครับสวยเนียนมากๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้านะฮะปรับเอนไฟฟ้าทุกอย่างไฟฟ้านะครับ ชมกันแบบเนียนๆนะครับ นะ คอนโซลต่างๆสวยฮะสวยดูดีจริงๆนะครับ ออปชั่นครบจัดเต็มนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ แหมสวยงามมากๆนะครับ นี่โอเคฮะกุญแจมา2ชุดครบเลยนะครับคันนี้นะกุญแจมา2ชุดครบเลยกับชุดแต่ง Wildtrak มาแล้วด้วยนะครับมาสตาร์ทกันดูหน่อย นี่ผมว่าวัยรุ่นก็ชอบวัยไหนก็ชอบนะคันนี้นะ นี่สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับเรียกว่าหน้าจอคือเป็นแบบ โอ้โหแบบสมัยใหม่มากๆนะครับเป็นแบบระบบดิจิตอลนะครับต่างๆนะครับเห็นไหม ตรงนั้นตรงนี้นะครับเป็นระบบดิจิตอลอ่ะผมอยากให้ดูจริงๆฮะนี่ทุกอย่างเป็นดิจิตอลนะครับ 76,984 กิโลเมตรนะครับดิจิตอลเลยอ่ะ สวยมากๆนะครับ control ต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้สวยสุดๆนะครับหน้าจอ7นิ้วนะฮะนี่มี navigator ด้วยนะครับคันนี้นะ navigator ด้วยนะครับ ออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะครับออปชั่นจัดเต็มมากๆนี่ทุกอย่างครบเลย นะครับ นี่ นะฮะครบมากๆนะครับคันนี้โอ้โหสวยนะครับกล้องหลังก็มี นะครับทุกอย่างสวยงามนะครับผมบอกข้างๆหมดเลยนะครับมีอะไรยังไงนะครับ นะฮะนี่ นะครับตรงนี้ก็ยังมีลูกเล่นต่างๆนะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมีช่อง USB นะครับแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผม นะสวยงามนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยครับเป็นขับ2ขับ4นะครับหรือ4โลนะครับต่างๆนะครับขึ้นเขาลงเขาแบบขับเคลื่อน4นะครับเกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้เนี่ยก็ปรับเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับคือพร้อมทุกอย่างนะครับคันนี้นะ สวยงามจัดๆนะครับสวยงามจัดๆเลยสวยงามผุดๆนะครับ แหมช่องเก็บของนะครับ พวงไฟอะไรออกแบบมาอย่างดีสวยมากนะโอ้โหสวยจริงๆนะครับ โอ้โหคันนี้เนี่ย สุดมากๆนะครับสุดมากๆนะครับออปชั่น นะครับนี่ พับกระจกเก็บกระจกออปชั่นครบนะครับเป็น 3.2 นะครับ Wildtrak 4WD Navigator นะคันนี้นะ อ๋อสวยมากๆนะครับนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้วยกันครับ นะ678,000 บาทเท่านั้นเองนะคันนี้นะครับ กับ Ford Ranger คันนี้นะ นี่กระโปรงก็เป็นแบบค้ำนะครับ คันนี้ก็มีเรียกว่ารอยขันนะครับที่กระโปรงนะครับก็มีการตกแต่งกระโปรงนะครับซ่อมกระโปรงนะครับแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน นะครับเครื่องนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเนี่ย <laughs> ก็จะมีเรียกว่าคันนี้มีตำหนิหน้านะครับหน้านิดนึงนะครับนี่มีรอยขันนะตำหนิหน้ามีรอยขันนะครับมีฝั่งนี้นะครับมีเคลมประกันศูนย์มานะครับนิดเดียวนะครับผมนะไม่ถึงคืบว่าอย่างนั้นเถอะนะครับผมนะโอเคครับหากท่านใดสนใจนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับผมเซลโยนะครับนะกับ Ford Ranger นะครับ Double Cab นะครับ 3.2 นะครับ Wildtrak นะครับ Navigator นะครับคันนี้นะครับเป็น 4 wheel ด้วยนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมก็ติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยนะครับ 0614744451 หรือ add ไลน์คุยกันที่ RZ444 ครับยินดีบริการนะครับทำสัญญาถึงที่พร้อมส่งรถให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ